สวัสดีครับ FC มาพบกันวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นะครับวันนี้เอ้ยสิบสี่ นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ วันสงกรานต์นะครับ FC วันนี้ หลายๆท่านสนุกสนานในการออกไปเล่นน้ำนะครับ ก็เป็นประเพณีของไทยแล้วก็ กลับมาครื้นเครงสนุกสนาน ในรอบ สามสี่ ปีนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้น เป็นช่วงโควิดนะครับทำให้สถานการณ์จัดงานไม่ค่อยสนุกนะครับ คนไม่ค่อยออกมา เพราะว่ากลัวโรคระบาดนะครับโควิด สิบเก้า พอสถานการณ์คลี่คลายวันนี้นะครับ นั่งดูในทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทีวี YouTube นะครับ โอ้โหทั้ง Facebook ด้วยนะครับ มีการแชร์ภาพนะครับ เล่นน้ำสนุกสนานเลยนะ FC แต่แอดไม่ได้ไปไหนนะครับว่าเมื่อวานพาครอบครัวไปดูหนังวันนี้ก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ กำลังเข้าสนามกีฬานะครับ ก็เดี๋ยวจะหาที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวคุยกับ FC นะครับ สัก ห้านาทีนะครับ ทักทายกันในวันมหาสงกรานต์นะครับ ปีนี้นะครับจะหาที่จอดรถนะครับ ฝั่งนู้น ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่ ตรงนี้นะครับ ก็มีคนออกมาวิ่งแล้วนะครับ FC ฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ การกีฬาแล้วก็เป็นตึกของ การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ Sport Authority of Thailand นะครับซึ่งเป็น ที่ทำการของผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับดรก้องศักดิ์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลหนึ่งหรือเขาเรียกว่าสนามกีฬา ขนาดเล็กนะครับที่ใช้ในการ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวก ทีมฟุตบอล ของสโมสรของชมรมต่างๆนะครับ มา แข่ง มาเล่นที่ประจำทุกวันนะครับ แล้วเย็นๆก็จะมี ผู้ที่ เรียกว่า รักสุขภาพเนาะมาวิ่งออกกำลังกายมาเดินจ็อกกิ้งนะครับ แอดก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนี่สนามนี้นะ FC ก็เป็นสนามมาตรฐานนะครับลู่วิ่ง สี่ร้อย เมตรนะครับฝั่งนู้นเห็นไหมครับ ธงชาติปลิวไสวเลยฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ นี่ จอดได้หลายคันนะครับ เป็น ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เห็นไหมครับ มีบางคนก็เอาลูกหลานจูงลูกจูงหลานมาเดินออกกำลังกายนะครับ เนี่ยแบกคอเห็นไหมครับ แบกใส่คอ เอ่อลูกหลานน่ารักนะครับ ก็ทักทายกันในวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ FC มีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับ สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป อย่าอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ หลังจากเสร็จสงกรานต์หลังจากกลับไปเยี่ยมบ้านก็ขอให้เดินทางกลับ มาทำงานนะบางท่านมาทำงานในในกรุงเทพเนาะ หรือในเมืองหลวงเมืองจังหวัดใหญ่ๆชลบุรีลบ ชลบุรีเอ่อเชียงใหม่ พัทยาระยองอย่างนี้ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ท้ายนี้ก็มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับวันสงกรานต์ครับ